แล้วในวันนี้พี่จะมาทำการล่าค่าหัวด้วยผลมังกรแต่ว่าในวันนี้ไม่ได้มาเล่นในคอมนะครับทุกคนมาทำการเล่นในมือถือนะครับน้องๆเอ้ารออะไรล่ะครับทุกคนเย้โอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนี่แน่เอ้ยดีใจจังเลย เฮ้ยโปมาโปมาโปคือทุกอย่างจริงๆไอ้โปไอ้บ้า ไอ้โปบ้าไอ้เต้าโป ไอ้เต้าโป เอาละครับน้องๆสิ้นหน้าร้านก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังจ้องหน้าพี่และดูคลิปนี้อยู่ทุกคนด้วยนะครับน้องๆกลับอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับแล้วในวันนี้พี่จะมาทำการล่าค่าหัวด้วยผลมังกรแต่ว่าในวันนี้ไม่ได้มาเล่นในคอมนะครับทุกคนมาทำการเล่นในมือถือนะครับน้องๆเอ้ารออะไรล่ะครับทุกคนเย้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเล่นในมือถือเนี่ยมันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับพี่สารภาพตามตรงเลยว่าตั้งแต่คลิปนั้นออกไปที่ทำการหัดเล่นในมือถือพี่ก็ไม่ได้จับอีกเลยนะครับน้องๆและก็มาจับในวันนี้นะครับต้องมาดูกันว่าจะมีการพัฒนาหรือว่าจะไม่มีการพัฒนาเลยนะครับน้องๆก็ต้องมาดูกันนะครับผมซึ่งถามว่าผลมังกรในมือถือเล่นยากไหมก็ยากในระดับหนึ่งเลยนะครับน้องๆก็ยากเลยนะครับจริงๆพี่ก็ยังไม่ค่อยชำนาญการกดปุ่มในมือถือเลยเนาะก็จะพยายามให้มัน ยังไงดีจะบอกว่าเต็มที่ก็เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับทุกคนพี่ก็จะพยายามเต็มที่นะครับน้องๆแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมเอื้อมมือกันไปกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆยิ่งมีคนกดไลค์เยอะก็จะยิ่งเป็นกำลังใจพี่เจมส์นะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนไปล่านั่นขอทำการทวนความจำแล้วมันก็มีโปรอีกแล้วมันจังไรแมนทุกเซิร์ฟจริงๆโปรเนี่ยโอ้ย มาโรค3ตลอดเจอโปรทุกตานะครับบอกเลยว่าไอ้หำเอ้ยแล้วคือโปรมันฆ่าไม่ตายด้วยนะครับน้องๆคือโปรมันไม่มีเลือดนะทุกคนเอาโปรไปแล้วใช่ไหมโปรไปยังเอ่ยโปรมันชื่ออะไรคุงคุงสักอย่างนะครับคนไหนโปรไปยังเอ่ยเดี๋ยวขอดูสิโปรมันคือใครและใครมาเล่นโปรจังไร <laughs> โปรจังไรจริงครับทุกคนจังไรแมนมากหวังว่าโปรมันจะออกเซิร์ฟไปแล้วนะครับโอเคทุกคนโปรมันก็ออกเซิร์ฟไปแล้วนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเรามาหาร่างกันเลยนะครับน้องๆไม่ต้องวอร์มเลยนะครับทุกคนงั้นเพื่อเป็นการที่ไม่รอช้าไม่เสียเวลานะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พี่เซมทำการเล่นผลมังกรในมือถือครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถฆ่าคนได้ไหมเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆไปกันเลยรุย
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมแนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผม โอเคมาทุกคนกลับมาแล้วนะครับซึ่งของในวันนี้พี่ก็เป็นเจ้าหมาสายฟ้าหัวมังกรแล้วก็โพไปนะครับส่วนปืนคาบูชะก็ไม่ได้เอาไปนะครับทุกคนเพราะว่า มันใส่ของได้แค่3ช่องนะ iPhone มันไม่สามารถปรับ DPI ได้มั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาหาสู้กันดีกว่าต้องทำการกด skill นี่ก่อนมาเลยโอเคทุกคนโอ้โห <laughs> ขนาดบังคับพี่ยังบังคับยากเลยครับน้องจะไปหาล่าค่าหัวเนี่ยพี่จะตุยหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามเต็มที่แล้วกันนะเพื่อน้องๆที่น่ารักในช่อง Jamemy ใช่ไหมจะพยายามเพื่อทุกคนจริงๆนะครับผมยังไงก็สร้างคลิปนี้พี่ฆ่าได้หรือว่าฆ่าไม่ได้ถ้าพี่เล่น งึกงึกสามันน้องกุ๊กกุ๊กก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าแบบว่าใครเป็นเมนในมือถือแล้วเห็นพี่เล่นกากก็ต้องขอโทษด้วยนะมาเลยไอ้หนุ่มน้อยเรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าจะทำการส่งสัญญาณยังไงดีเอาอย่างนี้แล้วกันเปิดเผาแล้วกันมาเปิดเผาเลยมา ยิงไปก่อนแล้วกัน โอ้โหจับไม่โดนทุกคนไม่เป็นไรนะครับผม คนเรามันก็ต้องฝึกไปนะครับ โอ้โหเจอสะพลเหมือนกันเหรอ งัดหน้าคมคม โดนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับโอ้โดนเหมือนกัน โอ้ย ฮาคิไม่แตกเคนไม่แตกอ้าวจับมาก่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยยิงหน้าไปทุกคน หน้าหายไหม ทำไมรู้สึกว่าพี่ตีน้องเขาไม่โดนเลยนะครับจังหวะนี้ต้องแปลงร่างแล้วอ้าวทำไมแปลงร่างไม่ได้ทำไมเมื่อกี้แปลงร่างไม่ได้เกรดมันก็เต็มแล้วนะแต่ว่าแปลงร่างไม่ได้นะครับ มันกดอ๋อ skill แปลงร่างมันคือ skill V พี่ไปกด F นี่เองก็ว่าอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมแปลงร่างไม่ได้เนาะกด skill มั่วยังจะมาแบบมาโบดอีกนะครับบักเจมเนี่ย ไปไหนแล้ว ขอลงล่างมาก่อนนะครับน้องพี่รับรู้ถึงการเล่นยากของมือถือเลยนะครับผมพี่ขอชื่นชมและก็คารวะนะครับคนที่แบบเล่นในมือถือคือมันเล่นยากจริงๆนะ เอาตรงๆคือพี่เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับน้อง ปึ๊บ โอ้ แล้วไอ้เจ้า ผลสายฟ้าของใครเนี่ยผลสายฟ้าใครอ่ะใครได้ผลสายฟ้าอย่ามาแจมนะไอ้หนุ่มเดี๋ยวลองเปลี่ยน shift lock สิเอาเป็น shift lock ไหนดี shift lock ฟ้าดีไหมโอเคลอง shift lock ฟ้านะครับ shift lock ฟ้ามันจะ work ไหมมันก็ไม่ work กว่าทุกคนรู้ว่าพี่ไม่รู้ shift lock ในการเล่นพี่ว่าพี่ทำการเปิดฮาคิสังเกตค้างไว้ดีกว่านะครับทุกคนคือพี่แทบไม่ได้เปิดเลยนะครับคือไม่ได้เปิดจริงๆอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิทุกคนมันไม่เล็งไปข้างหน้าแต่ว่ามันไปข้างหลังให้พี่คือมันเยี่ยมยอดกระเทียมดงกระเทียมดองจริงๆนะครับจังหวะนี้เล็งข้างหน้าแต่ไปข้างหลังให้นะโอ้ย พี่พยายามอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆยังไงก็ถ้ามันดูขัดหูขัดตาพี่ขอโทษนะครับ เฮ้ยโปมาโปมาโปคือทุกอย่างจริงๆไอ้โปไอ้บ้า ไอ้โปบ้าไอ้เต้าโป ไอ้เต้าโป เสียค่าหัว30,000เลยทุกคนโดนโปมายิงนะครับโอ้โห มันช่างเสียบรรยากาศเสียอารมณ์มากเลยนะครับแต่ว่าทำไมโปมันฆ่าพี่คนเดียวทำไมโปมันไม่ฆ่าน้องคนนี้ no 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 โปมันจังไรแมนจริงๆนะครับบอกเลยมันจังไรแมนมากๆนะครับ เปิดเผามันดีกว่าทุกคนเผาไม่ได้เปิดเลยนะครับพี่ว่าต้องแบบ มันต้องให้หาอันเนี้ย shift lock ที่มันถูกใจพี่นะครับ shift lock อันนี้ไหมอันนี้เป็น shift lock ที่แบบว่าล็อกหน้าจอใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ได้กับ shift lock อันนี้ มันก็ไม่ถูกใจเอ้ยแล้วมันโดนคาบูชาใครคาบูชาใครยิงมา โอ้ยไอ้หนุ่มเรียบร้อยเฮือ โดนคาบูชาใครยิงมาก็ไม่รู้นะครับน้องตายเลย วิ่งเปิดเผาสวยเดี๋ยวเรามาต่อเลยครับมาเลยไอ้หนุ่มน้อยพี่พร้อมแล้ว ปึ๊บยิงไป ปึ๊บปึ๊บ มันเล็งไปไหนวะทุกคนอ้าวแล้วมันเล็งโดนเนี่ย เล็งมั่วๆแต่โดนเดี๋ยวต้องนี่ดีกว่าโอ้โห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  อุ้ยหลบมาก่อนหลบมาก่อนนะกลัว skill ดูนะกลัวไปไหนแล้วพี่ว่ามันต้อง shift lock เขียวจริงๆนะครับคือพี่เล่น shift lock อื่นไม่ได้เลยอะคือแบบ shift lock เขียวพอจะแบบรู้ทิศทางในการไปอยู่นะครับ ไม่นะไม่นะโอ้โห โห combo โหดด้วย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ตายอีกแล้ว คลิปเสียค่าหัวของจริงนะครับคลิปนี้แต่ไม่เคยกลัวไม่เคยหย่องเดี๋ยวไปหาสู้ต่ออีกสักคนละกันนะครับผมซึ่งจะเป็นคนเดิมก็ได้นะแต่ก็พี่อยากจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับถึงแม้ว่าพี่จะแบบดูกระจอกก็เหอะนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสู้คนนี้ต่อแล้วกันนะจะผมบิ๊กบัมเข้าไปบอกเลยว่าอย่างโหดนะครับเมื่อกี้มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนี่ว่าไอ้หนุ่มอย่าเข้ามาฝากนะครับไอ้หนุ่มพี่ก็ skill มั่วๆนะอ้าวมีคนให้ค่าหัวพี่คืนเฉยเลยโอ้โห เป็นคนจิตใจดีซะด้วยประเด็น คือเล่นมือถือมันต้องมือไวนะครับถึงจะแบบเล่นได้อะ เฮ้ยทุกคนรอบนี้มีลุ้น รอบนี้มีลุ้นเพราะว่าน้องเขาเลือดก็ หายไปอยู่เยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมโอ้ยหมุนยาก โอ้โหนี่ไงเต็มหน้าเฮ้ยไม่นะโอกาสของเราเริ่มมาแล้วทุกคนพี่ต้องไขว่คว้าโอกาสมันให้มาให้ได้ ไขว่คว้าโอกาสมาให้ได้เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนี่แน่เอ้ยดีใจจังเลย ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับคือมันดีใจมากๆเลยสุดท้ายพี่ก็ชนะ1คนแล้วถึงแม้ว่าพี่จะตายไปหลายตัวก็เถอะนะครับทุกคนก็ตายกับน้องคนนี้ไป1คนน้อง A B C D ไป1คนแล้วก็ไอ้จังไรแมนโปอีก1คนนะครับทุกคนก็ดีใจดีจุยนะครับน้องๆอาจจะแบบว่าเล่นขัดหูขัดตาทุกคนแต่ก็ขอโทษนะครับพี่ก็เต็มที่อย่างที่บอกนะครับทุกคนก็ จะพยายามฝึกๆไปแล้วกันนะจริงๆพี่ก็แบบคือหน้าจอพี่มันค่อนข้างจะแบบว่าปุ่มเล็กแล้วก็ค่อนข้างจะกดยากนะครับพี่ก็ได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าก็ยังฆ่าคนได้ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Jamemy ด้วยนะครับทุกคนโอ้ยต้นไม้ อย่ามาจับคอยแน่เป็นกำลังใจพี่ Jamemy นะครับน้องๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆไปแล้วครับจุกกู้